สมัยที่ 4 ประจำปีศักราช 2564 นะครับ ในเรื่องระเบียบวาระการประชุมนะครับ มีตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับท่าน จากนี้นะครับเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 2 นะครับ เรื่อง การรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองสระบุรี ไม่ทราบว่ามีสมาชิกสภาเทศบาลท่านใดไหมครับ หรือคณะผู้บริหาร ขอแก้ไข ถ้อยคำการประชุม
ขอแก้เป็นประชาชนผู้ใช้น้ำ ได้ทราบต่อไปครับ ในบรรทัดที่
ครับ
18 หน้า 33 ครับผม
ก็เป็นแบบนี้นะครับจากถ้อยคำนี้ครับจะได้แจ้งให้ตัดคำว่าผู้ที่ไม่ได้รู้เรื่องนี้ออกไปใช่ไหมครับท่านเปลี่ยนเป็นคำว่าประชาชนผู้ใช้น้ำครับ
ครับ ครับผม
การแจ้งประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลเมืองสระบุรีนะครับ เรียนเชิญท่านนายกครับท่าน
บุรี ท่านเลขานุการสภาเทศบาลเมืองสระบุรี ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสระบุรีผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ท่าน รองนายกเทศมนตรี ท่านที่ปรึกษา ท่านเลขานุการนายกเทศมนตรี ท่านปลัด เทศบาลเมืองสระบุรี ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องการแจ้งประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลเมืองสระบุรี เรียนประธานสภาเทศบาลเมืองสระบุรี ด้วยเทศบาลเมืองสระบุรีได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ถึง พ.ศ. 2570 ของเทศบาลเมืองสระบุรี เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาของเทศบาลเมืองสระบุรี โดยได้ปฏิบัติตามระเบียบ ของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถึงฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2561 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2548 และที่จะแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2561 เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นได้เห็นชอบแผนพัฒนาท้องถิ่นที่แก้ไขแล้ว ให้ปิดประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผย ไม่น้อยกว่า 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ผู้บริหารท้องถิ่นเห็นชอบ พร้อมทั้งแจ้งสภาท้องถิ่น อำเภอ และจังหวัดทราบด้วย ให้ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้แผนพัฒนาที่อนุมัติแล้ว และนำไปปฏิบัติ รวมทั้งแจ้งสภาท้องถิ่น คณะกรรมการบริหารงานจังหวัด แบบบูรณาการ องค์การบริหารส่วนจังหวัด อำเภอ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประกาศให้ประชาชนในท้องถิ่นทราบโดยทั่วกันภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ประกาศใช้ และปิดประกาศโดยเปิดเผยไม่น้อยกว่า 30 วัน ดังนั้น เพื่อเป็นการปฏิบัติตามระเบียบดังกล่าวข้างต้น กระผมจึงขอเสนอแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ของเทศบาลเมืองสระบุรี เพื่อให้เทศบาลเมืองสระบุรีทราบต่อไป ขอแสดงความนับถือ ลงชื่อนายธีรรัตน์ จึงยิ่งเรืองรุ่ง นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี
นายกเทศมนตรีธีรรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่งนะครับ ก็มีการแจ้งนะครับ เพื่อให้สมาชิกได้รับทราบนะครับ จากนี้นะครับก็จะเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 5.1 นะครับ เรื่องรายงานผลการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น ในวงเล็บพุทธศักราช 2561 ถึงพุทธศักราช 2565 ของเทศบาลเมืองสระบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564
ท่าน เลขานุการ สภาเทศบาลเมืองสระบุรี ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสระบุรีผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ท่าน รองนายกเทศมนตรี ท่านที่ปรึกษา ท่าน ผู้แทนจากผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านปลัดเทศบาลเมืองสระบุรี ท่านรองปลัดเทศบาลเมืองสระบุรี ท่าน หัวหน้าส่วนการงาน ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ เรื่องรายงานผลการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2561 ถึงพุทธศักราช 2565 ของเทศบาลเมืองสระบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 เพื่อความสอดคล้องของแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เรียนประธานเทศบาลเมืองสระบุรี ด้วยคณะกรรมการติดตามและประเมินผล แผนพัฒนาเทศบาลเมืองสระบุรี ได้ดำเนินการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 และผลการพิจารณาติดตามและประเมินผลยุทธศาสตร์และโครงการเพื่อความสอดคล้องแผนพัฒนาท้องถิ่นครับพฤหัสบดีที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องประชุมสภา เทศบาลเมืองสระบุรี โดยได้ปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการแห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยท้องถิ่น พุทธศักราช 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2561 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีผลสรุปดังนี้ แผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2561 ถึง 2565 ของเทศบาลเมืองสระบุรีประจำปีงบประมาณ 2564 เทศบาลเมืองสระบุรีได้รับการอนุมัติงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการและกิจกรรมในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 จำนวน 277 โครงการที่ 232,032,480 บาท มีโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 29 โครงการ นโยบายการบริหารของเทศบาลเมืองสระบุรีแบ่งออกเป็นยุทธศาสตร์ 4 ด้านด้วยกัน ได้แก่ ยุทธศาสตร์พัฒนาคน ยุทธศาสตร์พัฒนาเมือง ยุทธศาสตร์พัฒนาเศรษฐกิจ ยุทธศาสตร์พัฒนาชุมชนและสังคม นะครับ ตั้งแต่ ตั้งครรภ์จนถึงเสียชีวิต โดยแบ่งการพัฒนาออกเป็น 5 ช่วงวัยด้วยกันนะครับ ช่วงวัยที่ 1.1 นะครับ ช่วงไฟฟ้านั้นได้รับการปรับปรุงแก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ จากที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านรวมถึงที่ปรึกษาและเลขานุการเนี่ยได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้ชี้แจงให้กับ สำนักการช่างได้ปรับปรุงแก้ไขโดยทันทีไทยถนนปราศจากหลุมบ่อนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับ ทางสำนักการช่างทางสำนักสาธารณสุขนะครับ ที่ได้รับแจ้งแล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนปรับปรุงแก้ไขนะครับ ทั้งเรื่อง ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อได้มีการนำยางแอสฟัลต์นะครับไปดำเนินการแก้ไขให้อย่างรวดเร็ว ครับท่านรองวิทูลหนูยิ้มซ้ายกับทางสำนักสาธารณสุขนะครับ ได้ทดลองและก็ดำเนินการนะครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนหลายท่านนะครับ ยอมรับว่า บางจุดก็ยังไม่เรียบร้อย ซึ่งทางคณะผู้บริหารไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็นำมา ประเมินผลแล้วก็จะวางแผนการจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ที่เราจะต้อง ดำเนินการแก้ไขให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็ให้บ้านเมืองของเราสะอาดสวยงามมากยิ่งขึ้นเทศบาลต้อง สะอาดไหลดีมีใช้ทั้งปีนะครับ ตอนนี้น้ำประปาของเทศบาลเมืองสระบุรีของเราหลาย ๆ จุดนะครับพี่น้องประชาชนออกมาชื่นชมนะครับ ว่ามีความใส แล้วก็ได้รับมีคุณภาพที่ดีขึ้นท่านผอ.วินัยนะครับ ช่วยดำเนินการนะครับ หลังจากที่เราเข้ามามีการล้างถังน้ำใสถังน้ำนะครับ ก็ขอให้วางแผนไว้ว่าอยากจะให้ดำเนินการให้เป็น มาตรฐานแล้วก็ทำอย่างสืบเนื่องต่อไปนะครับ สามารถบำบัดน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนนี้นะครับ สถานีบำบัดของเราเนี่ย เราสามารถรองรับได้ถึง 12,000 กว่าคิวใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ สามารถดำเนินการที่เข้าไปในบ่อบำบัดได้แค่ประมาณไม่ถึง 40% นะครับ ก็เป็น เป็นการบ้านของผู้บริหารนะครับ แล้วก็ ของสำนักการช่างว่าจะทำไงที่จะสามารถนำน้ำ มาเข้าสู่โรงบำบัดน้ำเสียได้เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะให้การบำบัดน้ำเสียของเทศบาลเมืองสระบุรีนั้นสามารถมีประสิทธิทำได้ ให้เต็มกำลังความสามารถ ถึง 12,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็เรา รองรับในอนาคตอีก 12,000 ลูกบาศก์เมตร นะครับ แล้วก็ จะทำแอปพลิเคชันนะครับ การบริการการให้ข้อมูลข่าวสารของเทศบาล และแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ การจัดทำฟรี Wi-Fi สาธารณะตามสถานที่สำคัญนะครับ อันนี้เราก็พูดคุยกับผู้ให้บริการนะครับ ว่าเราจะสามารถทำยังไงได้ตามระเบียบตามกฎหมายนะอัจฉริยะโดยใช้พลังงานไฟฟ้า อันนี้นะครับผมได้พูดคุยนะครับเป็นแผน เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ ประเทศนะครับ และหลาย ๆผู้ใช้รถหลาย ๆ คนดีกว่า เริ่มจะเล็งเห็นว่า รถไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยจะเป็น อีกทางเลือกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทศบาลเมืองสระบุรีจำเป็นจะต้องมีจุดบริการที่ชาร์จรถไฟฟ้า ให้บริการพี่น้องประชาชน นะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นการบริการพี่น้องประชาชนนะครับ ก็จะจริงๆอยู่อยากจะเสนอเข้าไปในแผนในโอกาสต่อไปนะครับ ในชุมชนทั้งเชิงเขา1และเชิงเขา2เพื่อที่จะพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ เป็นต้นแบบให้กับชุมชนต่างๆในเทศบาลเมืองสระบุรีนะครับ ผมได้ แลกเปลี่ยนความคิดและเสนอแนะต่อท่าน เจ้าอาวาสนะครับ ว่าผมเห็นในคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะสามารถดูในนี้ได้หรือเปล่า ทำคนเดียวไม่ได้ ต้องขอความร่วมมือนะครับ จากสมาชิกสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสระบุรีผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตลอดจน ข้าราชการนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสระบุรีทุกหน่วยงานนะครับ เป็นกำลังหลักนะครับ และจากพี่น้องประชาชน นะครับ รวมถึงการสนับสนุนจากทุกๆภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างเมืองสระบุรีของเราให้สวยงามและดีขึ้นไปกว่าเดิม เพื่อพวกเราในวันนี้และยั่งยืนสู่ลูกหลานของเราในอนาคต มาร่วมกันสร้างและพัฒนาเมืองสระบุรีของเราไปด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ ลงชื่อนายธีรรัตน์ จึงยิ่งเรืองรุ่งนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีครับ
นายกเทศมนตรี เรื่อง ขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายเฉพาะกาลกิจการประปา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 วงเล็บกรณียังมิได้ก่อหนี้ผูกพัน เมืองสระบุรี โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2563 หมวด 4 ข้อ 29 การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุน ที่ทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยน
ประธานสภาเทศบาลเมืองสระบุรี ท่านรองประธานสภาเทศบาลเมืองสระบุรี ท่านเลขานุการสภาเทศบาลเมืองสระบุรี ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสระบุรีผู้ทรงเกียรติทุกท่าน รองนายกเทศมนตรี ท่านที่ปรึกษา ท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีครับ ท่าน ผู้แทนจากผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับ ท่านรองปลัด ท่านหัวหน้าส่วนการงานตลอดจน เจ้าหน้าที่นะครับพี่น้องครับจากเมื่อกี้นี้ผมได้แถลงรายงานการปฏิบัติงานตามนโยบายของ ผู้บริหารนะครับประจำปีงบประมาณ 2564 ไปนั้นนะครับ ก็อยากจะฝากท่าน สมาชิกสภานะครับว่า ตอนนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดการแพร่ระบาดของโคโรนา 2019 นะครับเรา ก็ลงพื้นที่ นะครับ ใน ชุมชนอยู่ตลอด หลังจากการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ดีขึ้นเนี่ย เขาอยากจะทำอะไร นะครับเขาอยากจะทำกิจกรรมอะไรเราจะได้วางแผนไว้ล่วงหน้า นะครับใส่ไว้ใน แผนงบประมาณหรือแผนโครงการต่างๆนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงทำอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะฝากไว้ให้เป็นตัวเชื่อมกับทุกสำนักทุกกองคอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าทางแต่ละสำนักแต่ละกองเนี่ยเขาจะได้ บรรจุเข้าไป เตรียมบรรจุเข้าไปในแผน งบประมาณนะครับแล้วก็ ที่เราจะทำนะครับทุกปีธรรมเนียมปฏิบัติคือเทศบาลเมืองสระบุรีจะทำ ปฏิทินนะครับของเทศบาลเมืองสระบุรีให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล นะครับอยากจะให้ลองดูผมเคยไปเลยทุกปีเพราะว่าอะไรครับเราเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยถ้าสมมุติว่าเรารู้ล่วงหน้าเราจะแพลนได้ถูกนะครับว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนที่ไหนแล้วเราก็ถ่ายส่งไปตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมี เว็บไซต์มีแอปพลิเคชันนี้นะ ไอตัวเนี้ยครับมันจะโชว์อยู่ในแอปพลิเคชันอยู่ในเว็บไซต์ของเรา นะครับเราโปรโมทเว็บไซต์เราโปรโมทเว็บแอปพลิเคชันเนี่ย คนที่อยู่ทั่วประเทศสามารถมาคลิกได้สระบุรีมีอะไรเทศบาลเมืองสระบุรีจัดอะไร เขาจะวางแผนครับ